คือเป็นรถกระบะที่ใช้งานง่ายดีกว่า กระบะคันนี้บอกเลยว่าเป็นกระบะที่แต่งมาจัดเต็มมาก ประหยัดน้ำมันนะครับ ไม่กินน้ำมันจนเกินไป สวัสดีครับพบกับผมอาร์ตจิตกรนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นิสสัน อินเทลช้อยส์ เอ็มเพอเรอร์ครับ และวันนี้ครับทุกคนผมมากับรถที่บอกเลยว่าอึกถึกทนมากๆนะครับ เป็นรถที่ใครๆหลาย ๆ คนน่าจะมองหากันอยู่สำหรับเจ้ากระบะคันนี้ คันนี้นะครับคือเจ้า Nissan NAVARA นะครับ 2.5 นะครับ เป็นตัว SPORTECH ด้วยนะครับ เป็นชุดแต่ง SPORTECH ที่อยู่ข้างหลังนะครับ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับ ใครได้ไปที่คุ้มจริงๆนะฮะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เดี๋ยวเรานะครับไปดู detail เกี่ยวกับตัวรถกันดีกว่า อดใจไม่ไหวแล้วไปดูเลยครับ นอกจากอากาศที่ร้อนแรงนะครับอย่างที่เห็นครับยังมีรถที่ so hot กว่านะครับ ด้วยราคาดีๆแบบนี้แน่เข้าขายนะครับกะอยู่นานอยู่แล้วผมเนี่ย ครับเจ้ารถคันนี้นะครับมาดูโฉมหน้ากันก่อนคันนี้ครับเป็นปี 2018 นะครับนาวาร่าตัวนี้กระจังหน้าเนี่ยบอกเลยให้ความสปอร์ตมากๆนะครับเป็นรังผึ้งเรียบร้อยนะครับ สีดำเงานะครับมีสีเงินนะครับเหมือนพวกกระจัง V-Motion ปกติก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับที่เป็นโลโก้นิสสันและตรงนี้ก็คือเอกลักษณ์ของเจ้านิสสันหลาย ๆ คันนั่นเองนะครับผมต่อไปครับไฟของเขาเนี่ยมีทั้งฮาโลเจนแล้วก็โปรเจคเตอร์นะครับผม ยังไม่ได้ full นะครับถ้า full คือทุกไฟต้องเป็นแบบโปรเจคเตอร์หรือ LED แล้วครับแต่ครั้งนี้ตรงนี้ฮาโลเจนตรงนี้โปรเจคเตอร์ครับส่วนตรงนี้ก็ไฟฮาโลเจนตัดเบาะปกตินะครับขอบยางขับมันๆขับง่ายๆนะครับรถใหญ่ยกสูงแบบนี้แต่ขอบยางอยู่ที่ขอบ 18 นะครับขอบ 18 ล้อไม่เต็มซุ้มแต่ว่าให้การขับที่จริงๆนะครับบางคนไปเปลี่ยนโช้คทำล้อเต็มซุ้มเป็นขอบ 20 อะไรประมาณนี้ แต่นะครับขอบยางประมาณนี้ดีที่สุดแล้วครับหนึ่งเลยนะครับประหยัดน้ำมันนะครับไม่กินน้ำมันจนเกินไปขอบยางสเปคตัวของตัวรถเนี่ยเป็นสเปคที่ดีที่สุดนะครับอย่าไปเพิ่มขนาดมันถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะแต่งมันจริงๆนะครับขอบ 18 นะครับแม็กเป็น Royal Alloy นะครับสีสวยนะครับเป็นสีเงานะครับเป็นสีเทาเงา และก็มีสีเงินให้ด้วยครับครับผมในส่วนของข้างหลังของเขานะครับกระบะคันนี้บอกเลยว่าเป็นกระบะที่แต่งมาจัดเต็มมากในส่วนของที่เก็บของนะครับนั่นคือชุดแต่ง Sport Tech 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 ไม่ใช่ Tech นะครับ Sport Tech เป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นชุดแต่งนะครับเสริมให้มากับเจ้านาวาร่าคันนี้นั่นเองนะครับชื่อรุ่นนะครับผม 2.5 นะครับ Caliber นะครับแล้วก็เป็นชุดแต่งข้างหลังที่เป็นคล้ายๆ Carryboy แต่ไม่ใช่นะครับคล้ายๆนะ Carryboy จะปิดทั้งใช่ไหมปิดหมดเลยแต่เนี้ยเป็นชุดแต่ง SPORTECH ที่ไว้เก็บของนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับเลื่อนขึ้นมาได้ปรับเลื่อนปิดของได้ เมื่อคุณจะนอนตรงนี้นะผมไม่เคยลองเหมือนกันนะฮะถ้าคุณปูเสื่อนอนปิดนี่หลับเลยนะหลับยาวเลยนะถ้าไม่มีคนมาเปิด <laughs> นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับคันนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเปิดนะครับดันให้สุดก่อนแล้วค่อยดึงออกมานะครับกระบะทุกคันเป็นหมดครับ อ่ะข้างหลังอาจจะดูซกมกนิดนึงนะครับ เนื่องจากรถคันนี้มาแล้วมาวันนี้และเราไม่ได้ล้างเลยนะครับ รีบมารีวิวก่อนเลย อยากให้ดูรถสภาพจริง ๆ ว่าตอนที่มาเป็นยังไง และตอนที่เราล้างตอนที่เราขัดเนี่ยมันจะเงาแค่ไหนนะฮะผมถ้าอยากรู้เนี่ยก็ไปดูรูปได้นะครับ ตอนที่ผมถ่ายรูปลงในแฟนเพจนะครับก็จะทำความสะอาดเรียบร้อยครับรถก็จะสวยงามเนาะโอเค แต่วันนี้รีบรีบอยากให้ทุกคนเห็นก่อนเลยเพราะว่าราคาดีด้วยนะครับเอาวิธีปิดง่ายๆครับนี่ตัวล็อกไม่เคยมีปัญหานะครับสำหรับเจ้ากระบะคันนี้ บางคนถ้าปิดฝาท้ายไม่ค่อยเข้าหรือต้องปิดแรงเนี่ยหลังนะครับในส่วนของกระบะเนี่ยมันมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันดีกว่านะครับ ครับผมในส่วนของภายในรถนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่ารถคันนี้เหมือนใหม่เหมือนใหม่จริง ๆ นะครับผมอ่ะอย่างแรกครับทางขวานะครับของประตูผมนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ กดเปิดปิดหูกระจกได้ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ตกแต่งสไตล์เป็นดำออกจากด้านแบบซาตินนะครับผมก็ให้ความแบบดูแบบสปอร์ตภายในรถนะครับ เพราะว่ามีสีดำตัด base ด้วยสีเงินนะครับผมในส่วนของพวงมาลัยคันนี้เป็นแบบ 3 ก้านมาพร้อมทั้ง multifunction และ cruise control ในตัวนะครับ สามารถเล่นเกียร์ได้ตามใจชอบ แต่ว่าคันนี้ไม่มีในส่วนของ paddle shift เหมือนเคยครับนิสสันส่วนใหญ่จะไม่มี paddle shift อยู่แล้วนะครับ อย่าลืมนะฮะ มันจะไม่มีเหมือนเท่า Honda หรืออะไรเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วครับ ส่วนชุดเกียร์เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเกียร์ที่ทุกคนจะเห็นกันบ่อยมากนะครับ เพราะตัว PPV อย่างเทอร่าก็มี 4x ก็มีนะครับที่อยู่ตรงเกียร์ครับ เกียร์ S-Tronic เกียร์นะครับสามารถเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับ คุณแค่ change มาเกียร์ D หรือกดไปตรงนี้ครับ คุณกดลบนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า 1M แปลว่า1 manual นะครับผมเกียร์ 1 นั่นเองนะครับ คุณก็เล่นเกียร์ไปตามรอบตรงนี้นะครับ รอบนะครับจะสุดที่เข็มแดงอยู่ที่ประมาณ 4 คันรอบนะครับหรือ 5 คันรอบนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่มันอยู่เข็มแดงเนี่ยคุณก็ตบขึ้นปึ้งนะครับเป็น2นะครับเพราะฉะนั้นรถก็จะพุ่งขึ้นปึ้ง คุณขับอีกนะครับตบอีกมันก็จะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับเป็นการ speed นะครับในส่วนของอัตราเร่งได้ดีมากนะครับเป็นการดึงความเร็วของตัวรถออกมานั่นเองนะจ๊ะถ้ามีเทอร์โบมาด้วยเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย แบบมันพุ่งพุ่งไปเลย ขับง่ายออกตัวได้ง่าย ขับได้เร็วนะครับ อ่ะต่อไปครับในส่วนของหน้าจอนะครับผมก็เป็นหน้าจอ Kenwood ในส่วนแอร์ครับแอร์เป็น Dual Air ด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆ Dual Air แอร์เนี่ยปรับ speed ได้แบบบอกเลยว่าเกิน limit ชีวิตเกินร้อยนะฮะคือ speed ของแอร์ตัวนี้คือเย็นรถกระบะแอร์เย็นนะ สังเกตไหมผมมาสังเกตนะว่าเวลาขึ้นกระบะแต่ละรุ่นเนี่ยแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับและที่สำคัญนะกระบะแต่ละรุ่นเนี่ยบางรุ่นเนี่ยจะไม่มีแอร์อยู่ด้านหลัง แต่ถ้าเป็นนิสสันเนี่ยทุกคนเอกลักษณ์เขาคือแอร์ที่อยู่ด้านหลังครับเขาจะมีแอร์ด้านหลังให้นะฮะนี่ก็คือเอกลักษณ์โดดเด่นของเจ้ากระบะ Nissan NAVARA ของนิสสันเลยนะครับมีแอร์เยอะนะครับและที่สำคัญรถมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับภายในห้องโดยสารนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เย็นจุใจนะจ๊ะ นะครับข้างหลังนะครับที่เป็นชุดแต่ง SPORTECH ไว้ที่เก็บของนะครับข้างหลังของเราเนี่ยก็จะมีสวิตช์สีแดงตรงนี้ให้กดเปิดปุ๊บนะครับผมเราก็กดปิดได้เลยนะครับนี่ก็ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับสำหรับที่เก็บของแล้วก็ภายในตัวรถเองกระจกนะครับเป็นกระจกซับแสง UV นะครับคุณจะไม่แสบตาเมื่อมองแสงข้างนอกนะครับต่อไปครับเบาะของเขานะเป็นเบาะ manual นะครับหรืออนาล็อกนั่นเองสามารถปรับได้โดยไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมสองสีนะครับหรือ two-tone นั่นเองนะครับสีออกขาวครีมแล้วก็สีเทาตัดนะครับก็ถือว่าให้ความสปอร์ตนะครับผมแล้วก็ให้อารมณ์แบบเนี่ยแหละคือ NAVARA ตัว SPORTECH นะครับ โอเคครับผมภายในรถก็จะมานี้และเป็นรถ4ประตูกระบะนะครับเพราะฉะนั้นเป็นกระบะที่ครบทุกประตูนะฮะแบบว่าถ้าสมมติเราเปิดอันเนี้ยเราเปิดอันนี้ใช่ไหมเราถึงจะเปิดข้างหลังได้แต่อันนี้ไม่ต้องอันนี้มี4ประตูก็สามารถเปิดได้ทุกบานพร้อมกันนะฮะ ถือว่าเป็นรถกระบะที่ใช้งานง่ายดีกว่านะครับบางคนชอบแนวนี้และที่สำคัญเลยคันนี้ผมบอกเลยนะวัยรุ่นขับได้นะครับเพราะว่าเกียร์เนี่ยถ้าใครที่ชอบความเร็วและก็การขับง่ายผมตอบโจทย์ไปที่ผู้หญิงแล้วกันผู้หญิงบางคนชอบกระบะมากกว่ารถเก๋งปกตินะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ขับได้ง่ายครับเพราะว่าเกียร์เนี่ยก็เป็นออโต้ให้ด้วย AT ครับไม่ใช่ manual นะครับไม่ใช่กระปุกเพราะฉะนั้นเราเนี่ยขับแบบสบายๆผมเนี่ยเป็นคนขับเกียร์กระปุกไม่แข็งนะครับบอกเลยแต่กอโต้เนี่ยจะเป็นรุ่นไหนนะชนได้หมดนะฮะ ผมก็ยังมองว่าคันนี้ขับได้ง่ายนะครับคันนี้ไม่ใช่ 4 wheel drive นะครับเป็นขับ2ปกติขับล้อหลังนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆว่าคันนี้มีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างครับไปดูเลยครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนได้ถึง 72 งวดนะครับหรือ 72 เดือนนะครับฟรีในส่วนของ door to door ส่งถึงบ้านส่งถึงที่ส่งถึงมือคุณนะครับโปรโมชั่นนี้ก็คือแบบว่าอยู่ที่ไหนนะครับผมเราก็ยินดีจะขับรถนะครับเจ้า Nissan NAVARA คันนี้ไปส่งไปถึงเลยนะครับถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดนะหรือจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ครับยังไม่เท่านั้นครับผมยังมีในส่วนของฟรีการเคลือบแก้วแบบเซรามิกนะครับเราจะเคลือบให้ทั้งคันนะครับมูลค่าสูงถึง 10,000 บาทครับและแคมเปญนะครับทาง Nissan Intelligent Choice Emperor ที่ตอนนี้บอกเลยว่ามาแรงแซงทางโค้งจริงนะฮะบริการ Roadside Assistance นะครับผมเป็นบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนรถคุณเสียตรงไหนนะครับแค่เพียงคุณโทรเบอร์ด้านล่างนี้นะครับผมจะมีเจ้าที่วิ่งไปหาเลยนะครับขับมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วสูงนะครับดูหน้างานก่อนนะครับถ้ารถของคุณสามารถซ่อมหน้างานได้โดยไม่ต้องไปไหนเนี่ย ทางเขาก็จะซ่อมให้เลยแต่รถของคุณเนี่ยไม่สามารถจะซ่อมได้ต้องไปศูนย์ช่างซ่อมนะครับ ทาง Roadside Assistance เนี่ยจะมีบริการรถสไลด์ให้ 24 ชั่วโมงนะครับก็คือมีรถสไลด์ไปรับถึงที่เลยเพราะฉะนั้นก็คือคุ้มค่ามากๆโปรโมชั่นร้อนแรงอีกหนึ่งนะครับออกรถ Nissan Choice Emperor นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อไหนก็แล้วแต่คุณมีสิทธิ์ลุ้นรับมอไซค์ Scomadi Tecnica Black 125i นะครับ เป็นมอไซค์คลาสสิกจากทาง Scomadi Emperor นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับโอเคทุกคนคงอยากจะรู้ราคาเจ้าคันนี้กันแล้วนะครับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 588,000 บาทครับ เป็นไงครับ ราคาดีๆ โดนใจพร้อมชุดแต่ง SPORTECH ที่เร้าใจนะครับ ยังไม่หมดเท่านั้นครับ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 41,000 เท่านั้นเองครับผม ไมล์41,000 และเป็นรถกระบะขับ 2 สไตล์ SPORTECH ขับได้มันขับได้ดีแน่นอนครับ คันนี้บอกเลยใครได้ไปคือคุ้มแน่นอน 588,000 ออกห้างมันจะบอกเลยว่าราคาคันนี้แพงจริงๆนะครับแต่เมื่อมาเป็นนิสสัน Choice Emperor นิสสันทางเลือกที่ดีที่สุดที่เหมาะกับคุณเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากๆครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นอีกทางหนึ่งแล้วกันนะครับใครที่สนใจอยากจะขายรถหรืออยากจะเทรดรถกับเราเนี่ยทางเราเนี่ยให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปนะครับผมเรารับตีรถถึงบ้านเลยนะครับแค่คุณอยากขายเราก็ไปหาคุณแล้วนะครับเบอร์ติดต่อ 0863667452 นะครับเบอร์นี้นะครับเป็นเบอร์ของผู้บริหารของเรานะครับคุณฉัตรชัยนะครับรับรองว่าคุณฉัตรชัยเนี่ยรับสายปั๊บดิวกันปั๊บเนี่ยคุณฉัตรชัยส่งเจ้าที่นะครับฝ่ายขายของเราไปตีรถเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเรื่องการรับซื้อรถของเราเนี่ยเร็วแน่นอนและที่สำคัญให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปถ้าอยากจะออกคันนี้เรามีรถเก่าที่อยากจะเทรดก็เอามาได้เลยนะครับยังไงแล้วถ้ามันได้เกินราคานี้สมมุติคุณขายได้เรารับซื้อของคุณมา 600,000 ราคาคันนี้ 588,000 คุณก็ตัด 600,000 นั้นทิ้งไปเลยนะครับผมเอา 600,000 นั้นลบ 588,000 ก็คุณจะได้ส่วนต่างกลับมาเขาเรียกว่าเงินทอนน่ะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วต้องนิสสัน Choice Emperor นะครับสำหรับใครนะครับที่อยาก test drive นะครับโชว์รูมเราเปิดให้บริการตั้งแต่ 8:30 น.นะครับถึง 17:30 น.นะครับหรือใครที่อยากจะโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาได้ที่เบอร์ 024134446 นะครับจะมีเจ้าที่ฝ่ายขายของทางนิสสัน Intelligent Choice Emperor นะครับคอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยสเปครถต่างๆนะครับโทรมาได้เลยหรือใครอีก ยังไม่หมดเท่านี้ <laughs> หรือใครที่อยากจะเข้าไปดูนะครับในโซเชียลต่างๆทางเราก็มีแฟนเพจนะครับแฟนเพจนิสสัน Intelligent Choice Emperor ครับเข้าไปดูรถนิสสันเราได้ทั้งโปรโมชั่นแคมเปญต่างๆนะครับอาจจะพูดตกหล่นไปบางอย่างนะครับแต่ถ้าเข้าไปดูเนี่ยคุณจะไม่ตกหล่นบอกเลยว่าคุณจะรู้เกี่ยวกับรถเร็วที่สุดนะครับถ้ารถใหม่มาเนี่ยคุณเห็นเลยเพราะเรารีบลงมากนะครับจากในเพจโปรโมชั่นอัปเดตเรื่อยๆเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับอาร์และนิสสัน Choice Emperor ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครไม่อยากพลาดรถดีๆแบบนี้อีกไมล์น้อยๆแบบนี้อีกอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจอาร์ตด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ